掃除の時間だ。
สวัสดีเพื่อนชาว K Speed Biker ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามเพื่อนๆไป นะจ๊ะ เพื่อนๆเขาก็เลยไปแล้วแหละ แต่ก็บอกแล้วนะว่า แวะปั๊มพีที เออ ก็ห้าร้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนขับกัน โอเค เดี๋ยวเราเปิดช่องกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง K Speed Biker นะครับผม วันนี้เราก็จะไป meeting ที่ The Now จอมเทียนพัทยานะครับ อ่า วันนี้ก็มี กลุ่ม คนในกลุ่มเอ่อยูนิค สายหลง หนึ่งหนึ่งสี่ไมล์ นะครับผมที่ไป meeting กัน แต่ไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าไม่ได้นัด ไม่ได้นัดกลุ่มอื่นนะครับ คือนัดแค่กลุ่มหนึ่งสี่ไมล์ โอเค let's go เครื่องยัง เย็นอยู่นะ ไม่กล้าซัดเท่าไหร่ เอ๊ะเหมือนฝนตกเลยฮะ ทำไมมันเปียกๆวะ แต่วันนี้ตอนกลางวันฝนตกนะ เออ ไม่แน่ตอนคืนฝนอาจจะตกก็ได้ โค้งนี้ไม่น่าเล่นนะครับ คนพลาดหลายคนแล้ว อย่างมากๆสุดที่เลี้ยวนะ ผมใช้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเลี้ยว อ่า แต่วันนี้พอดียางมันไม่ได้วอร์มมาก่อน ยางมันยังเย็นอยู่ก็เลยไม่กล้าเทโค้งนะ แล้วก็อย่างหนึ่งหมวกกันน็อกเราเป็นชิวมืด ชิวประหลอดชิวประหลอดสีฟ้านะ มันก็เลยจะมองกลางคืนลำบากนิดหน่อย ไม่เหมาะกับการขับเร็วนะครับผม น้องๆหนูๆนี่ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไฟส้มจ้าไฟส้ม รถติดนะครับผมถนนเส้นนี้ไม่ควรขับความเร็วเกิน หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่าเพราะว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่คน ทำงานเลิกงานแล้วก็จะมานั่งเอาบรรยากาศกันอยู่ที่หน้าหาดนะครับผมหน้าทะเลนะฮะ ใช่ ผมก็เหมือนกันผมก็เป็นคนทำงานเหมือนกัน นะ ไม่ได้มีธุรกงธุรกิจอะไรครับผมก็พนักงานเงินเดือนนะครับผม เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะ เออ Hello bro. Hello, what's up? Hello, what's my name? Hello, what's your name? ต่อนี่คุยกับใครวะเนี่ย ไม่มีที่จอดต้องไปจอดฝั่งนู้น โอ้ยพวกขางเกงแม่งดึงไง โอเคครับผมแล้วก็มาถึงแล้วเขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะครับ ยืนอยู่ไหนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอาคุณ อยู่ร้านพอร์ตไปซื้อพอร์ต
นี่ครับพี่ปอ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เกต
ไอ้เกสไปซื้อพอร์ต
มึงแม่งมั่วไอ้เหี้ยเขาแค่นั่งตึงเฉยๆเขาแค่นั่งมองอะมองไปเรื่อย
เอาเอา
เหมือนที่มึงพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยคนไทยของแท้
มาเขานั่งร้านเขานั่งตรงนั้นจริงๆ
เหรอ
เออ
มึงมองมานานแล้วเนี่ย
คุณเอกไลท์ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่
สวยดีอ่ะ
ครับ
เอกไลท์เท่าไหร่อ่ะ สวยดี หมื่นสอง
สอง
นี่ครับบรรยากาศ
หมื่นสองสองหมื่น
มือหนึ่งมือหนึ่ง
เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น
ก็สองหมื่นนั่นแหละ
ตัดภาพเดี๋ยวรอคนมาเยอะกว่านี้ก่อนตัดภาพครับ
แต่ตัวก็สองพันอ่ะ
เดี๋ยวต้องกินข้าวกันเด้อ อะไรจุ๊บ
อันนี้ตั้งโหมดปิดกล้องนะไอ้ปิดจอหน้าไว้นะ
หวัดดีเหมือนทีวี
บ๊ายบายนะครับ
อะไรนะ
หวัดดีเหมือนทีวีอ่ะ
น้องน้องน้องกันเหรอน้องกันเหรอ
ไม่
ไม่
นุ่ง
มา
ได้เวลาเสริง
นี่
เซิร์
พูดสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ข้าวชิบหายยังไม่
รถรถใกล้จะเสร็จแล้วครับสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เลื่อนเลื่อนเวลาส่งรถ
สรุปอะไรนะพี่
พอแล้ว
เลื่อนเวลาส่ง
เลื่อนแล้ว จะไม่ได้ขี่แล้วเนี่ยผ่อนฟรีไปห้าหกเดือนแล้วเนี่ย
อุ้ยหลุด
ไม่โดน
หลุดโฟกัสครับหลุดโฟกัส คิดถึงรถไหมครับ
โอ้ยเหี้ยกูจะแดกข้าวไอ้สัส
ถามกูดีกว่าที่ถึงแม่
มันเลิกงานมันหยุดงาน
ที่ เอ่อ ถ่ายไม่เป็น วันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ กำลัง เอ่อเลือกรถนะครับ
อะไรถามเองตอบเองด้วย
ดาวดาวคำมี
ถามเองตอบเอง
ให้แต่งรถดีก่อน
ไม่กดเล่นเลย
อะไร กดที่อะไรมึงยัง
ชอบมุมกล้องมันมากเลยนะไอตอน super wide นี่จ่อหน้ายังแต่เห็น
อันนี้ GoPro เก้าอ๋อ
แต่ว่าเห็นแบบร้อยแปดสิบองศา
ผมไปลองเล่นอันนี้มาไอ
พี่ทอมอยากได้ GoPro สิบสอง
ไอสามร้อยหกสิบอะอิน ไม่ไม่ไม่
เกมเอาแล้ว
อินสตา
เอาอันใหม่ก็ได้
ว่ากล้องมันแบบ smooth กว่านะรู้สึกว่ามันมันมันนี่กว่านะ
ขากลับเดี๋ยวแวะศาลเจ้าพ่อตากสิน
วันนี้มีคนมาปล่อย GoPro สิบเอ็ด
GoPro ผมไม่นี่แบตเสื่อมอยู่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
แต่มีคนเอา
ถ้าไม่ได้ใช้อ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่ได้ใช้ชักแบตออกไว้
แบตไม่มีแบตแบตเสื่อมหมดแล้วแบตบวมหมดแล้วมันร้อน
ของเพื่อนพี่เอง
อันนี้เปลี่ยนแบตไปกี่แบตกี่ก้อนแล้ว ก้อนเดียวของผมแบตบวมหมดแล้ว
อย่าใช้เลย
ผมใช้อาทิตย์ละครั้งเองนะ
โอ้โหให้อัปเดตช่วงล่าง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ พี่เนนะครับพี่เนกำลังเปิดเกมให้เล่นอยู่นะครับผมกิจกรรมยามว่างนะครับ เอ่อ
ไม่ไม่นับ
เราเราไม่ไปน้ำตกเหรอ
เต้งเต้งศาลเจ้าพ่อสินอ่ะค่อยเซ็ต จี พี เอส ตอนกลับไม่ไม่เกี่ยวกับทริปขาไป
เราจะแวะน้ำตกยิ้ว
โอ้ยน่าไกลเลยนะอ้อมเลยนะ
ยิ้วอยู่ไหน
เบิ้ลได้แต่อย่าดัง
ไม่ดีกว่าพี่
ไม่เบิ้ลดีกว่าสตาร์ท
เราก็เบิ้ลเบิ้ลได้แต่อย่าดัง
แล้วก็ท่อมันดัง
<laughs>
เพื่อนชาว K Speed Biker อีกรอบนะครับผม วันนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ Let's go นี่พี่เนกับโทนนะครับผมแล้วนี่ เจสสิบห้าร้อยครับแล้วก็ซัน เขาอาสิบห้านะ เราจะไปตรงว่าแล้วก็ไปซัดสุขุมวิท
เอาอะไรไปซัดก่อน
ไม่รู้อ่ะ เออไม่ต้องหรอกว่าน้องมันไม่มีหมวกกันน็อก ออกนี่ทางขวา นี่ โคตรเท่ครับจับมือกันด้วย เฮ้ยจับมือหน่อยดิ อันน่ะ เฮ้ยชนมาเลย เอ้ย สุดยอดว่ะ สวัสดีครับ โคตรเท่เลยครับนอน
อ๋อสิบห้าแบนโค้งได้ไหม
วอร์มยางก่อนนะต้องวอร์มยางก่อน
แบนไม่ได้หรอกยางเย็นจัดสไลด์ ยางผมจะสไลด์ ก็โค้งนั่นแหละที่ว่าที่ว่ารถที่วันนั้นเจอมากับพี่เนแล้วรถชน
อืม
โค้งนู้นนะโค้งใหญ่โค้งสุดท้าย
โค้งตรงเนี้ยระวังหน่อยนะ
ถนนมันไม่รับมันสไลด์
ข้างหน้ามาเป็นเอ่อพี่บีหกห้าศูนย์ เอฟ นะครับแล้วก็น้องเกสี่ห้าร้อยแล้วก็ซันอาร์ห้าแล้วก็น้องเด็กใหม่ อาร์ เจ็ด นะครับสีดำ แล้วก็โทน <laughs> นี่ มันเลยมันเลย เป็นไงล่ะโอ้โห ถนนไม่ค่อยดีครับสายสองตรงเนี้ย เล่นได้ไม่เยอะนะครับ หรือไม่เล่นเลยจะดีกว่านะปลอดภัยกว่านะ ถนนอย่างเงี้ยยางดิ้นได้เลยฮะดิ้นดิ้นหลุดหลุดโค้งไปเลยเวลาเราแบนโค้งอ่ะ
อาเจ็ดก็อาเจ็ดเถอะอาสิบห้าวิ่งหัว
เออฮ่าฮ่ายอมเว้ยยอมวันนี้ยอม
ทำไมรถแรงยังอ่ะธรรมดาอาพันห้าไอ้สัตว์
มองกล้องนะมองกล้อง
ไหน
นี่ พี่บีหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็น้องใหม่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ก็ซันแล้วก็เกรซ พี่เนแล้วก็ น้องก้อยสกูปี้ เดี๋ยวเอาไอ้ขาตั้งออกก่อน
ระวังที่มีตูดเข้าไปที่
เอ๊ถึงที่หมายยังปลอดภัยนะครับผม เราขอจบ เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณ และสวัสดีครับ